วิญญาณมังกรมายา
ย่า
ขอทีเหอะ
สสารมืด คือสสารที่เหลือทิ้งไว้หลังจากที่วิญญาณของนายถูกชำระล้าง ฉันสามารถมองเห็นมันได้ ไม่ใช่แค่การสวมบทบาท พวกเขาต้องการทำลายเขตแดนนี่จริงๆ เพื่อทำลายชีวิตจอมปลอมนี่ นายรู้ไหมว่าทำไม
นายพยายามจะพูดอะไร
ฉันไม่ได้ตระหนักจนถึงกระทั่งเมื่อกี้ พวกเขาต้องการเป็นอิสระไม่ใช่จากตัวเอง แต่เพื่อหยูเหมิง ทุกครั้งที่ค่ายกลเริ่มใหม่ ความกลัว ความอ้างว้าง ความกังวล และด้านลบทั้งหมดของวิญญาณผู้คนจะอัดแน่นอยู่ที่ตัวของหยูเหมิงคนเดียว การเกิดใหม่แต่ละครั้ง เธอทำได้แค่ลืม และลืมซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ในท้ายที่สุดของวัฏจักร สิ่งที่เธอได้รับคือความจริงที่ว่านายตายแล้ว เธอจะเจ็บปวดรวดร้าวขึ้นทุกที พวกเขาต้องการปลดปล่อยหยูเหมิง พวกเขาไม่ต้องการให้เธอมีชีวิตอยู่อย่างเจ็บปวด กระทั่งเธอเสียสติ และกลายเป็นความแค้น ไม่ใช่ว่านั่นคือสิ่งที่นายคิดไว้หรอจักรพรรดิสีชาติ
ฉันเข้าใจ แต่ในฐานะของศูนย์กลางของค่ายกล ดวงตาของค่ายกล ฉันคือความหมกมุ่นของหยูเหมิง แนวป้องกันด่านสุดท้าย ต่อให้มันไม่ถูกต้อง
ความหมกมุ่นนี่ ฉันจะทำลายมัน วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ